จกเร็ว เร็วเร็วปิดกระจกเร็วมาแล้วเร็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 วปิดกระจกเร็วมาแล้ว ปิดหลังคาแล้ว
ว่าไว้ใจได้ไหม เอาเอาเอาน้อง
ก็กลัว จะปีนแต่รถอะนะ
กล้วยมีแต่กล้วยดิบ
กินกล้วยเหรอ กินป่ะ
มีแต่กล้วยดิบ เอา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 
ตดร่วงเลย
ป๊าป๊าไปแกล้งลิง
ตดร่วงเลยนี่ มา เดี๋ยวเป็นลูกลิงเนี่ยเดี๋ยวเถอะ
ซ่านะ
บ้าเหรอเดี๋ยวเถอะ เอ้ย
ตอนนี้เราอยู่บนสันเขื่อนค่ะน้องอยู่บนสันเขื่อน
ขอผลไม้ของแม่หน่อยดิ
อ่ะป๊าป๊าอ่ะป๊าป๊า
เห็นไหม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  ลองเอ
อ่ะ
เออ
ทะเลาะกับลิง
แม่มันก็หวงเหรอ
ทะเลาะกับลิง
เฮ้ย
เอาก็ให้มันดีให้มันก่อน
ก็จะล้วงอยู่นี่ไง ไอตัวเล็กมันวิ่งหนีมันกลัว
เออ เออแล้วจะป้อนตามมันไปถึงไหนน่ะ
เออมารยาทดีให้ดีๆก็ได้เนี่ยเราอ่ะฮะ หยิบดีๆก็เป็นนะเราอ่ะ
ป๊าป๊ามาดักหน้าแล้ว
เออเออเอาแล้ว
นี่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 
ระวังมันแย่งโทรศัพท์นะ
เดี๋ยว
เอาเร็ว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 เดี๋ยวโดนแย่งเร็ว
ตามให้ขนมตัวเล็กก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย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 
เคี้ยวกรอบกรอบกรอบ
คนลพบุรีไม่กลัวลิงเลย
มันห่วงลูกมันมันห่วงลูกมันใช่ลูกมันหรือเปล่าน่าจะใช่เพราะมันมาด้วยกัน
ฮะ เนี่ย นะคนลพบุรีไม่กลัวลิง
มันห่วงลูกมันไงลูกมันโตแล้ว
ลูกอยู่เหรอ
ลูกมันนี่ตัวแม่เนี่ยเห็นไหม เอ๊ะ ปัด ชี้โบชี้โบตบนี่เลย เดี๋ยวเถอะ
ไม่ทะเลาะกับลิง
ไป
บ๊ายบาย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 
อยู่มัน